พยากรณ์ดวงชะตาประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของชาวลัคนาราศีพิจิก การเงิน ชาวลัคนาราศีพิจิก ภพกดุมภะไม่มีดาวให้แสง มีดาวพฤหัส ดาวราหู ตรีโกณในภพอริ ส่งผลให้การเงินในเดือนนี้อาจมีปัญหาจากความอยากใช้อยากทำ ในช่วงเดือนนี้ควรใช้จ่ายให้ดี พิจารณาให้มากว่าสิ่งที่ต้องการจำเป็นหรือไม่ การงาน ในภพกัมมะไม่มีดาวให้แสง มีดาวเสาร์เล็งจากภพพันธุ และมีดาวพฤหัส ดาวราหูตรีโกณจากภพอริ ส่งผลให้เดือนนี้มักจะมีปัญหามากวนใจจากทั้งทางบ้านหรือที่ทำงาน เป็นเรื่องกฎระเบียบข้อกำหนดโดยรวม เรื่องการงานมีปัญหากวนใจ ความรัก ภพปัตตนิมีดาวพุธและดาวมฤตยูให้แสงส่งผลให้ความรักในเดือนนี้ไม่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างเด่นชัด บางท่านอาจมีเรื่องอึดอัดใจอยากจะพูดคุยทำความเข้าใจกัน แต่ก็ไม่มีโอกาสพูดออกไป ลองพูดคุยดูจะได้สบายใจ โชคลาภในภพลาภะไม่มีดาวให้แสง มีดาวพุธและดาวมฤตยูตรีโกณในภพปัตตนิ โชคลาภไม่ชัดเจน ใครที่คิดอยากจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงยังไม่แนะนำ ใครที่ชอบก็อย่าลืมฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วย สำหรับวันนี้สวัสดีครับ